สวัสดีครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในณขณะนี้นะครับ ก็เป็น น้ำยาบำรุงเส้นผมนะครับ นีโอแฮร์ โลชั่น นะครับ ก็มันดียังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ก่อนที่ผมจะใช้น้ำยาตัวนี้ ไว้ในวิดีโอนี้นะครับผม เบื้องต้นเดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่าน้ำยา นีโอแฮร์ โลชั่น นะครับ หนึ่งขวดก็ จะ มีปีมีปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็สำหรับคนที่ผมบางหรือศีรษะล้านทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง ขวด ต่อ หนึ่ง เดือนนะครับ หรือบางท่านนะครับ อาจจะได้นานกว่านี้ นะครับ อาจจะ หนึ่ง เดือนครึ่งถึง สอง เดือนนะครับ แล้วแต่นะครับผม ทีนี้เราก็มาคุยกันว่ามันจะเห็นผล ไหมนะครับ ถ้าเรา เริ่มใช้น้ำยาตัวนี้นะครับผม สำหรับการเห็นผลนะครับผม ถ้าคนที่เห็นผลนะครับ จะรู้สึกได้ ตั้งแต่ หลังหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับผม ก็จะเริ่มมี ลายผมนะครับ เริ่มมีความชัดเจน เงาดำๆเกิดขึ้นนะครับผม มันจะมีลูกผมขึ้นนะครับ และจะชัดเจนที่สุดก็ประมาณ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะชัดเจนนะครับ อ่า ก็สามเดือนสี่เดือนได้ ผมขึ้นมาได้ประมาณไหนก็จะได้ประมาณนั้นนะครับผม ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผม ข้างในก็จะเป็นขวด ขวดเป็นแบบสเปรย์นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นของใหม่ ผมแกะไม่ได้นะครับ ไอ้ขวดที่ใช้แล้วก็ก็อยู่บ้านนะครับผม ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู แต่ไม่เป็นไรดูแค่กล่องก็ดูแล้วนะครับ ส่วนวิธีใช้นะครับ วิธีใช้ก็ วิธีใช้นะครับ ก่อนใช้ให้สระผมด้วยแชมพูเด็กนะครับ แชมพูเด็กไม่ว่าจะเป็น Baby Mild ขวดสีเขียว หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แต่ที่แนะนำจะเป็น Baby Mild ขวดสีเขียวนะครับ มันจะให้ประสิทธิภาพที่ที่เข้ากับน้ำยาได้ดีนะครับผม สระ นะครับ ใช้เช้าเย็นนะครับผม ส่วนรายละเอียดการใช้นั้นถ้าเกิดสนใจก็ โทรมาปรึกษาได้นะครับผม น้ำยาเป็นแบบนี้นะครับผม หนึ่งขวดใช้ได้หนึ่งเดือน ใครที่มีปัญหา ผมบางศีรษะล้านนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับผม ไม่แพงนะครับ คุ้มค่านะ ติดต่อกันได้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ